ใกล้แล้วค่ะทุกคน ใกล้สำเร็จแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว เฮ็ดได
มีไหม
คุณแล้วเจ้าก็เอาไปอุดก็ได้ ไม่ต้องใส่ มาดูนี่
ไม่ต้องอุด ไม่ต้องอุดแล้ว
เหรอ มาดู มันเงืองๆ ออกนี่
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้แล้ว
นี่จ้า คันแทนาเรา
ได้แล้ว ได้แล้ว ไป ไป อย่าป้าเขานั่น
โอ้ย สามต้นหนึ่ง สำเร็จแล้วทุกคน ตูบเมียบ้านเหรอ ลูกชาย แล้วเราก็ถมท่อนะคะทุกคน เอาดินถมแล้วก็เสร็จสิ้นในตัว นี่มันจะเป็นฮูนี่ ให้น้ำลอดมาตรงนี้ <sighs> เมื่อย
โอเค อยู่เด้อ พ่อใหญ่เอ้ย ยาย
พ่อปู่
ยายเฮา ยายทวด
ยายทวด ตาทวด
ชื่อหยัง จำเราได้บ่
พ่อใหญ่พา
แม่ใหญ่แหม
แม่ใหญ่เบา
เออ ยายเอ้ย ลูกหลาน <laughs> ก้อนโตก็อยู่เด้อ ยายเบา พ่อใหญ่พา
แล้วเราก็จะเอาดินถมนี่ อ่ะ ฮ้อนแล้ว แดดเริ่มมาแล้ว แอดมินเริ่มไม่สู้แดดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมื้อแลงเราก็สิมาหว่านข้าวหม่องนี้ หม่องนี้ รถไถ
ทันได้เบาบ่
บ่ทัน แต่พ่อใหญ่ได้ดูแลเราอยู่ เหยียบขา เหยียบแข้ง พ่อใหญ่ตะกี้เรานอนเทิงเฮือน กับหมู่เขานี่ล่ะ นี่ เฮาก็สิเฮ็ดแน่นๆ คุณแล้วต้องใส่กระสอบอีกไหม
ไม่ใส่แล้ว
ใส่แค่ดินก็พอเหรอ วิถีชีวิตพ่อใหญ่ดอน ยากนำคันแทหมดปีหมดชาติ
เขาเอิ้นว่าจะเป็นคน มันต้องสู้
สู้อะไรล่ะ
สู้มันก็
สู้เกินไปแล้ว
ไม่เกินแค่นี้
ราดน้ำลง ราดน้ำลงเฮ็ดหยังบัดนี้
มันเจียน
เอาคือเหยียบท่อสิบ่แตกบ่ อ่ะ ทางพี่เพื่อทุกคน นี่ละของแท้เลยบัดนี้
ตำลงพี่น้อง ตำให้แก่น
ๆ ตำให้แก่นๆ เอากระสอบเบอะบ่ได้ติ
บ่ ใส่นี่แล้วเราไม่ต้องใส่กระสอบแล้ว
แล้วก็กลนตรงนี้ออกได้ไหม
ไม่เอา
แค่นั้นน่ะเหรอ
ไม่ต้อง ก็อยู่แล้วล่ะ ตำให้มันแก่น
ตำลงให้มันแก่น ให้มันอยู่ตัว จัก บีบแตรใส่ผู้ใด
สำคัญมันอยู่ซื่อนี้
ราดน้ำนะคะทุกคน ให้มันแก่น แล้วก็เอาดินลงมาถมลง
ยำไปอีก
ยำอีกรอบ
เอาหลาย
โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามจ้า